你好，我叫月儿。สวัสดีค่ะพบกับน้องเบสแล้วนะคะ วันนี้น้องเบสจะมาอ่าน สนุกกับการอ่านค่ะ มาอ่านกันเลยค่ะ <laughs> 李老师是我们的汉语老师，他住在曼谷。คุณครูที่สอนภาษาจีนให้พวกเรา ชื่อว่าคุณครูหลี่ คุณครูหลี่ อยู่ที่กรุงเทพ曼谷是泰国的首都กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย首都คือเมืองหลวง曼谷有大皇宫กรุงเทพมีมหาพระราชวัง曼谷很漂亮กรุงเทพสวยมากๆ李老师有一个姐姐，她姐姐住在北京，住在北京。คุณครูหลี่มีพี่สาวหนึ่งคน พี่สาวของคุณครูหลี่อยู่ที่ปักกิ่ง北京是中国的首都ปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีน北京有长城和故宫ปักกิ่งมีกำแพงเมืองจีน และพระราชวังต้องห้ามฉางเฉิงคือกำแพงเมืองจีน กู้กงเป็นพระราชวังต้องห้าม北京很大人也很多ปักกิ่งใหญ่มากๆ และมีคนเยอะด้วย再见，บ๊ายบาย。